ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงการดำรงชีวิต ในภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำมีผลกระทบถึงประเทศเราตัวเรา ไม่มีพระมหาเทวดามาช่วยหรอก ตัวเราเองเนี่ยอัตตาหิอัตโนนาโถตัวเราต้องเป็นที่พึ่งของตัวเรา ต้องมีความบักบักบั่นพยายามและต้องทุกคนที่เกี่ยวข้องกับตัวเราต้องใช้ ระเบียบวินัยเดียวกัน ได้กล่าวแล้วว่าอย่าเกี่ยงงานคิดการสร้างสรรค์ก้าวทันเทคโนโลยี อย่าสร้างหนี้สินอยู่กินอย่างประหยัดฝึกหัดอาชีพใหม่ๆ ดูสิอาชีพมันมีเยอะแยะไป เราวิเคราะห์ฝีมือฝึกฝีมือฝีมือเราวิเคราะห์สังคม ความต้องการของสังคม อย่าไปคิดการใหญ่ อาตมาเองเป็นพระ จะอยู่อย่างไร โลกเปลี่ยนไปสังขารเราเปลี่ยนไป คิดแล้วจะอยู่อย่างไรเนี่ย เป็นนักเทศน์อินโดก็แก่แล้วหน้าตาก็ ฟันฟางก็หักเทศน์จะรู้เรื่องไหมเนี่ย อ้าว ก็เขียนยัน น้ำมนต์ น้ำมนต์มีกี่อย่างล่ะในสถานการณ์อะไร สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่อชะตาชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่มันก็ คนต่อไปมันก็จนลง ท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน หัดอาชีพใหม่ๆบ้าง ลองทำดูอยากทำอาหารก็ไปชิมอาหารร้านเขา นั่งเขี่ยๆมันจะกินนะ กินแบบบ้าๆบอๆกระซวกเขาได้กินแบบกระซวก สวาปาม เขาขายดีเนี่ยยอมลงทุนหน่อย แล้วเรากับเขามันอยู่ไกลกันลองหัดทำ หัดทำก็ลองแจกดูถ้าอร่อยแล้วก็ตั้งร้านเล็กๆเอ่อ อาหารตามสั่งก็ก็แบบหนึ่งอาหารตักก็อีกแบบหนึ่ง ทำให้มันถึงขั้นแล้ววิเคราะห์นะ ดูเลิกร่างดูเลิกบนดูหน้าคนดูเหตุการณ์ดูซิว่าจะขายอะไรได้ อาชีพใหม่ๆมันมีเยอะ แต่ถ้าเราไม่ศึกษาเล่าเรียน ไม่ลองหัดทำถ้าจะดำรงชีวิตอยู่อย่างไรอาตมาเป็นพระเนี่ย บางวันก็ต้องทำกับข้าว ไปฉันอาหารที่ไหนอร่อยเนี่ยต้องถามเขา แล้วหัดมาปรุงเองแล้วก็ส่งให้เจ้าของเขากินบอก รสชาติเป็นอย่างไรถ้าเขาบอกว่าเสมอเหมือนกัน ก็ถวายพระบ้างทำส่งโยมบ้างเดี๋ยวก็ได้ตังเข้าย่าม มันก็อยู่ไม่ได้แต่กิจนิมนต์ไม่มีเพราะฉะนั้น ให้เป็นสัญญาใจครับว่าเราฝึกหัดอาชีพใหม่ๆแล้วชีวิตในวันหน้าจะดีขึ้น